สวัสดีครับอั๋นฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 เป็นแบบ 4x2 นะ Wildtrak ของเรามีให้เลือกนะครับทั้งเครื่องยนต์ 2.0 และ 3.0 นะครับคันนี้ 4x2 2.0 นะครับและเราก็จะมี 3.0 V6 ให้ด้วยอีก 1 รุ่นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับอยู่ที่ 1,094,000 บาทนะครับสำหรับเจ้า Wildtrak 4x2 6AT นะครับ6 สปีดนั่นเอง ตัวรถมีอะไรกันบ้าง และการตกแต่งของเจ้าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวอันพารับชมกันเลยนะครับเริ่มจากในส่วนของกระจังหน้านะครับคันนี้เราใส่กระจังหน้าตัวรุ่นยอดนิยมเลยนะครับหรือเราเรียกว่ากระจังหน้าทรง Raptor มาพร้อมกับตัวอักษร FORD สีดำแบบนี้ให้เลยนะครับตัวนี้ด้านบนเลือกไฟ LED ด้านบนสีขาว 3 ตำแหน่งนะครับจุดต่อมาสำหรับไฟหน้าของเรานะครับเราได้ไฟหน้าแบบ LED มาให้แล้วพร้อมโคมแบบ Multi Reflector มี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาให้แล้วนะครับพร้อมกับครอบไฟหน้าที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับเนี่ยครับแบบนี้เลยนะครับสำหรับตรงบริเวณกันชนของเขานะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับก็เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับหรือสีเงินแบบนี้เลยนะครับตัดกับสีที่ออกเป็นสีเทากาไฟนะครับสำหรับตัวสีเฉดสีรถของเขานะครับเป็นสีเทานะครับไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วพร้อมกับระบบเวลาหักเลี้ยวพวงมาลัยไฟตัดหมอกติดให้อัตโนมัติด้วยมีห่วงลากจูงคู่หน้ามาให้ 2 ตำแหน่งให้เลยนะครับสำหรับเจ้า Wildtrak คันนี้นะครับด้านบนฝากระโปรงนะครับมีติดตั้งในส่วนของอะคริลิกคำว่า Wildtrak นะครับตรงชื่อกับรุ่นของรถเราเลยนะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวอันพาดูด้านข้างของตัวรถกันต่อเลยนะครับคันนี้นะครับก็มีการอัปเกรดด้านข้างด้วยก็คือล้อแม็กนั่นเองนะครับล้อแม็กเดิมของเขานะครับเป็นอลลอย 18 นิ้วคันนี้เราเปลี่ยนนะครับใส่ล้อแม็กที่เป็นของ Everest Wildtrak นะครับEverest Sport นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวยางนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยาง Goodyear นะครับสเปคยางอยู่ที่ 255/55 ขอบ 20 นะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างของเรานะครับก็ได้โช้คแบบ monotube มาให้แล้วได้ในเรื่องของการขับขี่ที่ดีเยี่ยมมากๆด้วยนะครับครีบระบายความร้อนด้านข้างครอบกระจกจะเป็นสีออกกาไฟนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างให้ปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ ราวหลังคานะครับตัวนี้นะครับเป็นราวหลังคาที่ติดมาให้จากโรงงานเลย สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินแบบนี้ให้เลยนะครับรองรับการบรรทุกได้นะครับไม่ว่าจะวาง rack หลังคาอะไรต่างๆนะครับขนาดรถจอดหยุดนิ่งเนี่ยนะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 250 กิโลเลย หรือสำหรับเวลาที่ขับเคลื่อนนะครับจะรับน้ำหนักได้ 80 กิโลนะครับ บันไดนะครับเดิมๆจากโรงงานมีมาให้ แล้วก็ตัวนี้นะครับมือจับของเราก็เป็น smart keyless ล็อกรถคลายล็อกรถที่เบ้ามือจับได้เลย รวมถึงรองเบ้ามือจับที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับแล้วก็ฟิล์มรอบคันเราติดเป็นแบบเกรดเซรามิกให้เลยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันต่อเลยนะครับตัวนี้ก็จะติดครอบฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้เราก็ทำเป็นสีนะครับสีออกเทานะครับผมสีกาไฟนะครับแล้วก็ Sport bar นะครับตัวนี้นะครับที่มีติดกับมากับตัวรถให้เดิมๆเลยนะครับ sport bar ของ Wildtrak นะครับจะเป็นสีกาไฟแล้วก็จะมีบาร์เหล็กที่เป็นแบบสีเงินแบบนี้นะครับสามารถใช้งานได้ก็สามารถติดตั้งได้กับรถฟอร์ดทุกรุ่นเลยนะถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจอยากจะติดในส่วนของ sport bar หรือราวหลังคาของ Wildtrak นะครับตัวนี้ accessory เนี้ยนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมเลยนะครับบันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้นะครับแล้วก็ด้านท้ายของตัวรถกันนะครับด้านท้ายของเขานะครับคันนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของไฟท้ายมาให้แล้วที่เป็นแบบ LED แต่ต้องบอกก่อนว่า LED ยังไม่ได้เต็มระบบนะถ้าเต็มระบบจะอยู่ใน 3.0 V6 นะครับ โลโก้ Ford ของเรามีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาดใหญ่ 12 นิ้วเลยไฟเบรกดวงที่ 3 ฝาท้ายเขาเนี่ยสามารถล็อกได้ด้วยนะครับมีตัวกุญแจนะครับตัวเบ้ากุญแจสามารถล็อกได้เลยกับกุญแจรถของเรานะครับฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงให้แล้วนะครับ liner ติดมาให้เดิมๆจากโรงงานให้นะครับแล้วก็มีในส่วนของปลั๊กไฟด้านหลังให้1ตำแหน่งด้วยนะครับ กันชนท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยมีในส่วนของเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะทั้ง4จุดด้วยกันนะครับยางอะไหล่ก็มีมาให้เดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันนะครับก่อนเข้าภายในของตัวรถนะครับตัวรถเดิมๆเนี่ยรองรับการบรรทุกได้ 1.3 ตันให้เลยนะครับ ภายในของตัวรถเรานะครับตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บแบบสีส้มนะครับตัวนี้แอร์ตอนหลังมีมาให้นะครับ ปลั๊กไฟด้านหลังมีมาให้ช่อง USB ด้านหลังมีมาให้นะครับแล้วก็รองรับในส่วนของคาร์ซีทได้ด้วยนะครับสามารถวางคาร์ซีทเด็กได้ด้วยนะครับความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 จุดนะครับ7ตำแหน่งด้วยกันนะครับตัวเบาะเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะสำหรับ Wildtrak นะครับปรับได้ 8 ทิศทางนะครับนี่ครับตัวเบาะของเขานะครับมีปักคำว่า Wildtrak ด้วยเป็นโลโก้ของรุ่นเขานะครับ scuff plate นะครับที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับตัวนี้ติดเป็นของ Ford Performance ให้เลยนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบระบบออโต้นะครับเปิดปิดอัตโนมัติปรับความสูงต่ำของไฟหน้าได้นะครับแล้วก็ปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ Push Start สตาร์ทเพียงแค่ใช้ปลายนิ้วนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทใช้งานได้เลยพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าปรับได้4ทิศทางนะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับขนาด 8 นิ้วแสดงค่าการขับขี่ต่างๆหน้าจอกลางขนาดใหญ่ 12 นิ้วแบบนี้เลยรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายรองรับ Ford Pass สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช็คตำแหน่งเช็คพิกัดของตัวรถได้นะครับมีแท่นชาร์จไร้สายนะครับหัวเกียร์สั้น 6 สปีดนะครับและที่สำคัญเลย Ford เรานะครับ Wildtrak มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วด้วยนะครับปรับโหมดการขับขี่ได้ 4 โหมดด้วยนะครับตัวนี้รองรับในส่วนของตัว Euro 5 มีระบบ Start Stop มาให้แล้วนะครับเนี่ยครับตัวนี้ภายในของตัวรถของเรานะครับเรียกว่าหรูหราลงตัวเลยนะครับสำหรับเจ้า Wildtrak ของเรานะครับนี่ครับตัวนี้สำหรับด้านบนนะครับของเรานะครับตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับกระจกเป็นแบบตัดแสงให้อัตโนมัตินะครับนี่ครับสำหรับตัวรถของเรานะครับก็สำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้กระบะแบบพรีเมียมนะครับ ครบจบในคันเดียวนะครับเนี่ยครับ Wildtrak ถือว่าลงตัวมากๆเลย ตกแต่งเพียงแค่กระจังหน้านะครับและก็ล้อแม็กเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ก็ทุกอย่างก็ลงตัวมากๆเลยสำหรับกระบะพรีเมียมนะครับอีกหนึ่งรุ่นของเรานะครับ Ranger Wildtrak 2.0 นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงอั๋นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้อั๋นด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ